พุทธวจนะผู้ใดเห็นติสมุบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นติสมุบาทผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอานน์ความคิดอาจมแีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสาดาล่วงลบไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสาดาดังนั้นอานน์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้นอานนทมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว,แ,ลวแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา บทสวดอาณาปานสติหมวยกายานุปัสนาพิสูทั้งหลายอาณาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรจึงทําสติปฏิฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้พิสูทั้งหลายสมัยใดพิสูเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมือ่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นย่อมทําการฝึกหักษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าย่อมทําการฝึกหาศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกย่อมทําการฝึกหัาศึกษาว่าเราเป็นผู้ทํากายสังขารให้รำเมรับหายใจเข้าย่อมทําการฝึกหาศึกษาว่าเราเป็นผู้ทํากายสังขารให้รำเมรับหายใจออกพิสูจน์ทั้งหลายสมัยนั้นพิสูจน์ ชื่อว <ots> ่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัพพัญญามีสตินามภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้พิสุท์ทั้งหลายเราย่อมกล่าวดมหายใจเข้าและดมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายพิสุทน์ทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิสุจน์นั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัพพัญญามีสตินามภิชาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นอิทัพปัจจยตัยมัสมิงสติทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีมัสุบาไทยทางปะจติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติทางนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสนิโรไทยทางนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปสาทุสาทุสาทุ